Undercover when you wanna play, play stuff, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time. When the sun goes down, the stars come out like the ghosts of yesterday.
กับเราสิอ่ะออมคุงไปอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อ่ะมึงไม่ยิงอ่ะ
คนไทยบินได้
หายไปแล้ววะ
อมคุ้มแกจงแจ้มากเลยอะ
อะไร
ชื่อแกอะ
ทำไม มีปัญหา
อ๋อไม่เคืองเหรอ
ฮะ
อ๋อมันไม่เคืองเอาไปไหนอะพี่ มาเด้มาเด้มา
เครื่องดิเฮ้ยใครบอกไม่เครื่องโถ
อืม
เอ๊ะ
ระบ่น
นั่งนั่งนั่ง
ไอ้บายบาย
ดื้อปิ้ว
ยาเออเอือ
เฮ้ยพวกแกเนี่ยเอ้ยพวกแกแนะนำให้เราเติมเก้าสิบรีป่ะ
ไม่รู้เรื่องของแก
เว้ยครับความเป็น นี่เล่น PB ทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
เล่นคนไทยบินได้กันอยู่
เติมแคสแม่ง
เออเติมเลยเจ๊
ไปซื้อซองควง ดีไหมเนี่ย
ว้า
เรากินลูก
แม่งแหลกชิบหายแม่งค่อยๆลอยไอ้เหี้ย แล้วไม่ค้างกลางอากาศโคตรเท่เลย
เราเห็นแกนั่นอยู่อ่ะอาจจะ
นะ
มาเร็วมาเร็วโอ้ยตกใจ
ไม่มีอะไร
นั่งนั่ง นั่ง
ดูความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอ่ะสวัสดีทิ้งเลย
พ่อมึงอ่ะ
ตายเลย
เจโต้แม่งแหลกแล้วค้างกลางอยู่กลางอากาศ
เราเราไม่ได้ค้างอยู่กลางอากาศ
ของเราแม่งแหลกแม่งค้างกลางอากาศ เฮ้ย
โดนด้วย
แม่งกระโดดติดกำแพงไป ไปเร็วคนไทยได้เร็ว
เลอะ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 
นั่ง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 หันตูดมาดูนั่งนั่งเออ
อุ้ย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเอาไว้
ทะลุแมป
แม่งค้างกลางอากาศเว้ยของเราแม่งแหลกโคตรเลย
ยอมยอม ยอม
ฮะ
ตัวสีเขียวหรือตัวสีฟ้าที่ยอมอ่ะ ยอมเป็นตัวสี
โอ้ยไม่
ยอมเป็นตัวสีเขียวหรือตัวสีฟ้า
อะไรเขียวหรือฟ้า
มันมีแต่แดงกับฟ้าไม่ใช่เหรอ
ไป
เออ มีแดงกับฟ้าอยู่สีแดง
อ๋อเออก็มันมีสีเขียวสีแดงแสดงว่า
อีสีเขียวที่ไหนเล่า
อ้าว ก็สีหมายถึงเสื้อ
ไปแล้ว
หนูรู้แล้ว ฆ่าอะไรดิมันไม่
เอาควยตก
เออโอ้ย
ตก
คือ กี้เมื่อกี้ด้วย
เอ้ยเดินดีดิแม่งแหลกจะเป็นจะตายไอ้สัตว์
อ้าตก
ตู้
มาเร็ว
เอา
เออระเบิดแม่งโดนตัวเราไม่กระเด็นออก
จริงเหรอ อย่าลีลอ
คนไทยไม่ได้
ไปเลยกระโดด
Here we go
แม่งขาขาขาดขาค่ายนี่เลยโคตรเท่เลย
เดี๋ยวไอ้เจมาทำด้วยดีกว่าเจมาเร็ว
เจมันออกคอไปหรือเปล่า
เอาเหรอ
หรือเปล่า
เดี๋ยวอ้าว
หรือเปล่า
ออกไปแล้ว ใช่ด้วย อ้าวเจหาย
โอ้ยแหลกเดินไม่ค่อยไปเลยนะนาย เออเอาเจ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 มา มาเร็ว เดเดขึ้นมาข้างบน
เจครับเจเข้าดอกท้องเลยเจ
เจขึ้นมาข้างบน ออม
เจมันฟัง
ออมเดี๋ยวเดี๋ยวแกทำไอจีแล้ว
เอาทอกทอกสิ
เจไปไหนแล้วเฮ้ยทางนี้ เจว่าไม่ได้อยู่ด้วยว่ะ
เจมันไม่เข้าทาง
เอ้ยยิงดิพี่ยอม
เจต้องเข้าทอกทอกเว้ย
พี่ยอมมันไม่ยิงอ่ะ ตัวตัวเล็กเล็กกระโดดตุ้ม
เออ เข้ามาสิวะ ถ้าชวนไปแล้วมันไม่ยอมเข้า
พี่ยอมมัน
เจอยู่ในท้องท้องไปเลย
ไม่อยู่เว้ย เจไปนั่ง นั่งเออ ไอ้นี่มันฟังไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ไม่เข้าทอกทอกด้วยนะ
โอ้เจไม่ไปเข้า
เริ่ม
ไหนลองไปทอกทอกอื่นดิเผื่อไอเมลมันอยู่ดูดีกว่า
ตู
โอ้จ้า
้
เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ไกลอ่ะออมไปนั่งดิ
แกนั่ง
ออมนั่ง
เฮ้ยไอเรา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 อยากเห็นบ้างอะ
ให้เราบ้างสิ
ว้า
เออเจเจมันอยากเห็นบ้างเดี๋ยว รอเจเจก่อน
เออรอเจเจก่อน
มาแล้ว
นั่งดิออมนั่ง
เลยเลย
นั่ง ฟัดรถตา
อยู่
ไปไปตึกสีน้ำตาลเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเจเอาไอออกไอออกเจเจซื้อไอเทมเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหมเนี่ย
เจ เจอยากลองทำบ้างเปล่า ใช่เจอยากลองทำเปล่า นี่
ใช้แคสใช่ไหม
เอออยากลองทำเปล่าเอาปืนลงไป
เฮ้ยอยาก
ใช้เก้าพันนะเฮ้ย
เอาเปล่าเว้ยอ่ะให้ให้ลองทำ ออมนั่งนี่ให้ให้เจเจลองทำ
เฮ้ย
เจ๊กดข้างขวา
ฟัดรถ ตา
เนี่ยกดกดกดแบบอย่างนี้เหรอ
เออใช่
ออมเปลี่ยนชื่อยังเนี่ย
ตูม
เออเราเป็นไก่
แกคือไก่ ไก่น้อยไก่ใจ
พี่เป็นฮีโร่ยอม ยอม
อ้า โดนระเบิด
เออซองโฟมก็เล่นสนุกดีนะเนี่ย
แม่งควงเล่น
เล่นแล้วมัน
เฮ้ยไอออมเลือดเราเหลือเก้าแล้วเลือดเหลือเก้า ไอไอออมไปดิออม
เอ้ยเอา
อย่า
ไอ้โม่นะลูกเอ้ยปืนเลยวะ